แค่แบ่งข้าวให้ยายแก่ทำไมต้องถูกไล่ออกแต่ที่น่ากลัวกว่าคือ 30 นาทีต่อมา ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลความมืดคืบคลานหัวใจหยุดเต้นและเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน มันคืออะไรและที่สำคัญที่สุด มันต้องการอะไรจากเขา หนุ่มถูกไล่ออกเพราะแบ่งอาหารให้ยายแก่แค่ 30 นาทีต่อมาเจ้านายน้ำตาตก แสงแดดยามเที่ยงส่องลงมากระทบพื้นคอนกรีตร้อนระอุจนาผิวแทบไหม้ กลิ่นน้ำมันทอดลอยฟุ้งมาจากโรงอาหารของบริษัทเสียงคนพูดคุยเสียงจานกระทบกันดังระงมไปทั่ว กานต์เดินถือถาดอาหารออกมาข้าวสวยร้อนๆกับไก่ทอดกรอบหอมฉุยจนท้องร้อง แต่สายตาของเขาหยุดนิ่งที่ร่างผอมแห้งของหญิงชรานั่งอยู่ใกล้กำแพงด้านข้าง ยายแก่ในชุดเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งก้มหน้าลูบท้องตัวเองเบาๆดวงตาหม่นหมองเต็มไปด้วยความหิว หัวใจของกานต์กระตุกวูบเขาเดินเข้าไปใกล้แล้วยื่นถาดอาหารให้ ยายกินเถอะครับ ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างริมฝีปากสั่นระริกเหมือนไม่อยากเชื่อ มือเหี่ยวย่นค่อยๆเอื้อมมารับน้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่ก่อนที่ยายจะแตะจานเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น กานต์ นายทำอะไร เสียงของผู้จัดการแผดก้องพร้อมฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเขาทะมึงทึงดวงตาวาวโรจจ้องตรงมา นายเอาอาหารบริษัทไปให้คนนอกงั้นหรือ กานต์อ้าปากจะอธิบายแต่คำพูดถูกตัดขาดทันที นายโดนไล่ออก ทุกอย่างหยุดนิ่ง หัวใจกานต์เต้นช้าลงเสียงรอบข้างเงียบไปหมดเหมือนทุกคนหยุดหายใจ เขาหันไปมองยายช้าๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดริมฝีปากสั่นระริกเหมือนอยากพูดอะไรสักอย่าง มือเหี่ยวย่นค่อยๆลดลงก่อนจะกำแน่นบนตักตัวเอง เสียงถอนหายใจยาวดังขึ้นจากรอบข้างมีคนมองด้วยสายตาเวทนาแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก กานต์กลืนน้ำลายฝืนยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่เป็นไรครับยาย เขาหันหลังเดินออกมาจากโรงอาหารทิ้งถาดข้าวไว้ตรงนั้น แต่ยังไม่ทันถึงประตูด้านหน้าเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากอีกฟากของบริษัท เสียงร้องโหยหวนสั่นสะเทือนจนทุกคนสะดุ้ง เป็นเสียงของเจ้านายของเขาเอง ทุกคนในโรงอาหารหันขวับไปตามเสียง เสียงร้องนั้นสั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว กานต์หยุดเดินหัวใจเต้นแรง เขาหันกลับไปมองเห็นเจ้านายทรุดตัวลงมือขยุ้มที่หน้าอกแน่น ใบหน้าซีดเผือดเหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ดวงตาเบิกโพลงริมฝีปากสั่นระริกเหมือนอยากพูดอะไรสักอย่าง ทุกคนแตกตื่นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากพนักงานที่อยู่ใกล้ คุณนัทเป็นอะไรคะ ผู้จัดการรีบวิ่งเข้าไปพยุงแต่ร่างของเจ้านายสั่นหนักกว่าเดิม ลมหายใจหอบทีเหมือนอากาศรอบตัวบางเบาลง โทรเรียกรถพยาบาลเร็ว เสียงใครบางคนตะโกนลั่นทุกคนวิ่งวุ่นไม่มีใครรู้ว่าต้องทำยังไง แต่ท่ามกลางความสับสนกานต์เหลือบไปเห็นบางอย่าง ยายแก่คนนั้น เธอนั่งอยู่ที่เดิมมองเจ้านายด้วยสายตาเย็นชา ริมฝีปากบางของเธอขยับเบาๆเหมือนพึมพำอะไรบางอย่าง กานต์รู้สึกหนาวสั่นทั้งที่อากาศร้อนระอุ เขาก้าวเข้าไปใกล้ยายช้าๆ ยาย เสียงของเขาเบาหวิวแต่ยายเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่มุมปาก กรรม มีจริง เสียงแหบพร่านั้นเย็นเยียบจนขนบนแขนลุกซู่ กานต์มองยายนิ่งใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้านายล้มลงกระแทกพื้นดวงตาเบิกกว้าง มือของเขาชี้ตรงไปที่ยาย ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมา เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาทุกอย่างก็เงียบกริบ ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงขยับเขยื้อน พนักงานทุกคนยืนตัวแข็งท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวที่จู่ๆก็ให้ความรู้สึกเย็นวาบ กานต์จ้องร่างของเจ้านายที่นอนแน่นิ่งกับพื้นดวงตาของเขายังเบิกกว้างแต่ไร้แววชีวิต มือของเขายังชี้ไปที่ยายคนนั้นราวกับกำลังกล่าวหาอะไรบางอย่าง หัวใจของกานต์เต้นรัว เขาหันไปมองยายช้าๆ เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ไหวติง ริมฝีปากบางยังคงมีรอยยิ้มเล็กๆแบบเดิม แต่ดวงตาของเธอ ดำมืดลึกและว่างเปล่าจนน่าขนลุก ไม่มีแววเศร้าอีกต่อไปไม่มีความหิวโหยเหมือนเมื่อครู่ กานต์กลืนน้ำลายพยายามบังคับตัวเองให้หายใจ ยาย เสียงของเขาเบาหวิว ยายทำอะไร หญิงชราไม่ตอบเธอเพียงแค่หัวเราะเบาๆเสียงแหบพร่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่รอยยิ้มนั้นบอกสิ่งที่ตรงกันข้าม กานต์รู้สึกเหมือนมีก้อนน้ำแข็งกดทับอยู่ในอก เขาหันไปมองเจ้านายอีกครั้ง แล้วบางอย่างก็สะดุดสายตา ที่พื้น ใต้ร่างของเจ้านายมีเงาสีดำทะมึนแผ่กระจายออกมา แต่มันไม่ใช่เงาตามปกติ มันขยับได้ เหมือนมีชีวิต กานต์ถอยหลังไปหนึ่งก้าวรู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆที่ไหลลงมาตามแผ่นหลัง เงานั้นค่อยๆขยายตัวช้าๆราวกับกำลังคลานออกมาจากร่างของเจ้านายที่ไร้วิญญาณ แล้วจู่ๆมันก็กระตุกราวกับมีบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ข้างใน ดวงตาของกานต์เบิกกว้าง มันไม่ใช่แค่เงา เสียงหัวเราะเบาๆของยายดังขึ้นอีกครั้ง กำมันมารับเขาแล้ว ทันใดนั้นเอง เงาสีดำก็กระโจนขึ้นจากพื้น เงาสีดำกระโจนขึ้นจากพื้น มันพุ่งเข้าใส่ร่างของเจ้านายที่นอนแน่นิ่งดวงตาที่เคยไร้แววพลันเบิกโพลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สายตาของมนุษย์ มันดำมืดสนิทไม่มีตาขาวเหมือนช่องว่างอันลึกลับที่ไร้ก้นบึ้ง ริมฝีปากของร่างนั้นขยับช้าๆ เสียงที่เล็ดลอดออกมาไม่ใช่เสียงของเจ้านายอีกต่อไป มันแหบต่ำลึกก้องเหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล ข้ากลับมาแล้ว กานต์รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงของสิ่งนั้นเย็นเยียบจนไขสันหลังสั่นสะท้าน พนักงานบางคนกรีดร้องวิ่งหนีกระจัดกระจายแต่ขาของกานต์กลับแข็งเป็นหิน เขาขยับไม่ได้ ร่างของเจ้านายลุกขึ้นช้าๆข้อต่อดังกึกกักผิดธรรมชาติ ศีรษะค่อยๆเอียงไปด้านข้างราวกับกระดูกคอหักแต่ริมฝีปากกลับฉีกยิ้มกว้าง ข้ารอเวลานี้มานานแสนนาน เสียงของมันเหมือนมีหลายเสียงผู้ซ้อนกันเสียงหนึ่งเหมือนเจ้านายของเขาแต่เสียงอื่นๆนั้น มันแปลกประหลาดมืดมนและไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ กานต์กลืนน้ำลายความเย็นเยียบก่อตัวขึ้นรอบกาย เขาหันไปมองยาย หญิงชรายังคงนั่งนิ่งไม่หวาดกลัวไม่ตื่นตระหนก แต่รอยยิ้มที่มุมปากของเธอกว้างขึ้นกว่าเดิม ถึงเวลาแล้ว เธอพูดเบาๆก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเธอก็เดินตรงไปหาร่างของเจ้านายที่ถูกบางสิ่งสิงอยู่ ทุกย่างก้าวของเธอพื้นที่เธอเหยียบผ่านกลับเกิดรอยดำเหมือนถูกเผาไหม้ พนักงานที่ยังเหลืออยู่ถอยหนีไปชิดกำแพงไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้ แต่กานต์ขยับไม่ได้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ยายเดินไปหยุดตรงหน้าสิ่งที่เคยเป็นเจ้านายของเขา ทั้งสองสบตากัน ดวงตาสีดำมืดสนิทของร่างนั้นจ้องเข้าไปในดวงตาของหญิงชรา ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ แล้วจู่ๆยายก็พูดขึ้นมาเสียงเรียบ เจ้าติดค้างอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว เงาสีดำรอบตัวร่างนั้นเริ่มดิ้นรน มันบิดตัวเป็นเกลียวแผ่ขยายออกไปรอบข้างเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากภายใน เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ยายยกมือขึ้นช้าๆนิ้วเหี่ยวย่นของเธอแตะไปที่หน้าผากของร่างนั้นเบาๆ แค่สัมผัสเดียว ร่างทั้งหมดก็สถานเฮือก ดวงตาสีดำเบิกกว้างก่อนที่เงาทะมึนจะค่อยๆหลุดออกจากร่าง มันดิ้นพล่านหวีดร้องอย่างโหยหวน ยายยังคงมองมันด้วยสายตาเรียบเฉย ถึงเวลาของเจ้าแล้ว เงานั้นบิดตัวอย่างเจ็บปวดก่อนจะถูกดูดลงไปในเงาของยายเอง ช้าๆจนมันหายไปหมดสิ้น ร่างของเจ้านายล้มลงกับพื้นดัง ตุบ กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่กานต์รู้ดีทุกอย่างยังไม่จบ ยายหันกลับมามองเขา ดวงตาของเธอยังเต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่อาจหยั่งถึง เจ้าหนุ่ม เสียงแผ่วเบาแต่ทรงอำนาจ กานต์กลืนน้ำลายหัวใจเต้นรัว ยายเป็นใครกันแน่ เธอยิ้มช้าๆก่อนตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าก็แค่คนที่รอเวลาของตัวเอง กานต์ขนลุกชัน ยายมองเขาอีกครั้งก่อนจะค่อยๆเดินผ่านไป ทุกก้าวของเธอเสียงโลกภายนอกค่อยๆกลับมา เสียงลมพัดเสียงคนหายใจเสียงรถวิ่งบนถนน ทุกอย่างเหมือนเป็นปกติอีกครั้ง แต่การรู้ดี บางสิ่งได้เปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล และยายคนนั้นอาจไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรก การยืนตัวแข็งมองตามร่างของหญิงชราที่เดินห่างออกไปช้าๆหัวใจของเขายังเต้นรัวความเย็นเยียบยังหลงเหลืออยู่ในอากาศ พนักงานบางคนค่อยๆฟื้นจากอาการช็อกต่างกระซิบกระซาบกันเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ร่างของเจ้านายยังคงนอนแน่นิ่งบนพื้น แต่ครั้งนี้ไม่มีเงาประหลาดอีกแล้ว มันจากไปแล้วจริงๆหรือ การหันไปมองยายเป็นครั้งสุดท้าย เธอเดินผ่านประตูออกไปร่างของเธอดูบอบบางและชราภาพ แต่แผ่นหลังนั้นมันดูแปลก เหมือนเธอไม่ได้เป็นเพียงหญิงชราแต่เป็นบางสิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้น เธอหายไปในฝูงชนหน้าแปลกที่ไม่มีใครหันมามองไม่มีใครให้ความสนใจ เหมือนเธอไม่มีตัวตนอยู่ตั้งแต่แรก การรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามตั้งสติแล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาร่างของเจ้านาย คุณนัท ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาคุกเข่าลงเอื้อมมือไปแตะที่คอของเจ้านาย ชีพจรยังเต้น แต่แผ่วเบามาก ดวงตาของเจ้านายปิดสนิทเหมือนคนหลับลึก เขายังมีชีวิตอยู่ การตะโกน พนักงานคนอื่นๆรีบวิ่งเข้ามามีคนโทรหารถพยาบาลเสียงรอบตัวกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ภายในใจของการ เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบลงแค่นี้ ยายคนนั้นเป็นใครกันแน่ เงาดำนั่นคืออะไร ทำไมเจ้านายถึงเป็นเป้าหมายของมัน และที่สำคัญที่สุด ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เสียงไซเรนรถพยาบาลดังขึ้นจากด้านนอก แต่เสียงที่การได้ยินในหัว เป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ มันไม่ใช่เสียงของยาย แต่มันอยู่ข้างในเขา ใกล้กว่าที่คิด เสียงหัวเราะนั้นเบาแต่ชัดเจน เหมือนกระซิบอยู่ข้างหู การสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้เขามากพอที่จะทำเสียงนั้นได้ พนักงานทุกคนกำลังมุงดูเจ้านายที่ถูกหามขึ้นเปลพวกเขาดูเป็นกังวลแต่ก็โล่งใจที่เขายังมีชีวิตอยู่ มีเพียงการเท่านั้นที่ยังคงยืนนิ่ง มือของเขากำแน่นจนรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมา หัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ เขากลืนน้ำลายตั้งสติแล้วพยายามบอกตัวเองว่าเขาอาจแค่คิดไปเอง แต่แล้ว เจ้าเป็นคนต่อไป เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากข้างใน ข้างในหัวของเขา กานต์ตัวแข็งทื่อ เขารู้สึกถึงบางอย่างที่เย็นเยียบไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนัง มันไม่ใช่เหงื่อมันลึกกว่านั้น มันไหลเวียนไปตามเส้นเลือดของเขาช้าๆหนักแน่นราวกับมีบางอย่างกำลังแทรกซึมเข้ามา การหายใจถี่ขึ้นสมองเริ่มสับสน เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เขากุมศีรษะสัมผัสได้ถึงชีพจรที่เต้นแรงผิดปกติ ภาพยายแก่ลอยเข้ามาในหัวอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอ ดวงตาคู่นั้น ข้าก็แค่คนที่รอเวลาของตัวเอง เสียงของเธอสะท้อนในความคิด แล้วกานต์ก็เริ่มเข้าใจ เขาไม่ควรเป็นคนที่แบ่งข้าวให้ยายวันนั้น เขาไม่ควรเป็นคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะสิ่งที่ยายทิ้งไว้ มันกำลังเติบโตอยู่ในตัวเขาแล้ว และมันกำลังรอเวลา การรู้สึกถึงบางสิ่งที่เติบโตอยู่ในตัว มันเย็นเยียบมืดดำและหนักอึ้ง หัวใจของเขาเต้นช้าลงเหมือนถูกอะไรบางอย่างกดทับ เขาหายใจถี่ขึ้นพยายามตั้งสติ ฉันต้องหยุดมันก่อนที่จะสายเกินไป แต่จะหยุดได้อย่างไร สิ่งนี้มันคืออะไร เขาไม่มีคำตอบมีเพียงเงาที่คลืบคลานอยู่ในจิตใจ การกัดฟันแน่นหันไปมองรอบตัว พนักงานทุกคนยังวุ่นวายกับเจ้านายไม่มีใครสังเกตถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เขาค่อยๆถอยหลังออกห่างจากฝูงชน เขาต้องหายาย เธอเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและบางที เธออาจเป็นคนเดียวที่หยุดมันได้ การก้าวเร็วขึ้นออกจากโรงอาหารวิ่งออกไปยังถนน ฝูงชนเดินขวักไขว่ไม่มีร่องรอยของยายเลย เขาหันซ้ายหันขวาใจเต้นแรงขึ้นทุกที เสียงกระซิบนั้นเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าเป็นคนต่อไป มันไม่ใช่แค่เสียงแต่มันเริ่มกลายเป็นความรู้สึก เหมือนบางอย่างกำลังจะฉีกเขาออกจากข้างใน แต่แล้ว การก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาชะงัก ที่อีกฟากของถนน ยายแก่คนนั้น เธอยืนอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังรอเขา ใบหน้าของเธอยังคงเหมือนเดิมดวงตาลึกมืดรอยยิ้มบางๆ แต่ครั้งนี้การไม่รู้สึกถึงความชราในตัวเธออีกแล้ว เธอดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ การสูดลมหายใจลึกฝืนขาสั่นๆเดินข้ามถนนไป เมื่อเขาหยุดยืนตรงหน้าเธอหญิงชราก็พยักหน้าเบาๆราวกับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมา เจ้าเริ่มเข้าใจแล้วสินะ เสียงของเธอไม่ได้ดังมากแต่มันแทรกซึมเข้าไปถึงข้างในหัวของเขา การกำมือแน่นมองเธอด้วยสายตาสั่นไหว บอกฉันที่ฉันต้องทำยังไง ยายมองเขานิ่งๆก่อนจะยื่นมือออกมา เจ้าต้องเลือก กานต์มองมือนั้นมือที่เหี่ยวย่นแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจ เลือกเขาทวนคำ ใช่ เธอขยับเข้ามาใกล้ดวงตาของเธอเหมือนหลุมลึกที่พร้อมจะกลืนกินทุกอย่าง เจ้าจะปล่อยให้มันเติบโตและกลายเป็นสิ่งเดียวกับข้า เธอหยุดครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ หรือเจ้ายอมแลกยอมเสียบางสิ่งเพื่อจบเรื่องนี้ กานต์กลืนน้ำลายมองเธอด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น เสียอะไร หญิงชราไม่ตอบเธอเพียงยิ้มบางๆก่อนพูดขึ้นมาเบาๆ วิญญาณของเจ้า สายลมพัดผ่านการรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทงลึกเข้าไปในกระดูก เขาหลับตาแน่น เขารู้ว่าไม่ว่าสิ่งนี้คืออะไรมันจะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆ แต่เขาก็รู้เช่นกันว่าถ้าเขาไม่ทำอะไร มันจะไม่หยุดที่เขาคนเดียว เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งดวงตาของยายยังคงจ้องลึกเข้ามาในวิญญาณของเขา เลือกซะ เสียงของเธอเป็นคำสั่งและการรู้ว่าไม่มีทางหนี เขาสูดลมหายใจลึกเป็นครั้งสุดท้าย และตัดสินใจ สิ่งสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงหัวเราะแผ่วเบาในสายลม